lakoi Dota ทู สวัสดีครับ คลิปที่แล้วเราดูผู้เล่น offlane เล่นกลางไปแล้วนะครับ คลิปนี้เรามาดูผู้เล่นกลางเล่นกลางกันบ้างนะครับ <laughs> คืออะไรวะเนี่ย มาพบกับ OG bzm นะครับ คนต่อไปใน list ของเรานะครับ OG ยูรากิรอแป๊บหนึ่งนะครับ หา replay ไม่ได้จริงๆนะครับ เอาตัว mid ไปก่อนนะครับ และเกมนี้เนี่ยก็เลือกฮีโร่ที่ไม่ค่อยเห็นมานานในช่องเราให้ดู นั่นก็คือ Leshrac นั่นเองนะครับ ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็เห็นในการแข่งน้อยลงเช่นกันนะครับ ดูเหมือนในทัวร์นาเมนต์ช่วงนี้เนี่ยใน patch ที่ยังไม่อัพ patch นี้เนี่ยจะเน้นไปที่ฮีโร่ที่เน้นความคล่องตัวว่องไวในเลนกลางซะมากกว่านะครับ อย่างเช่น Ember Spirit Void Spirit ต่างๆ หรือไม่ก็ต้องเปิดแบบระยะไกลได้ อย่างเช่นกังก้าอะไรเงี้ยนะครับ Leshrac เนี่ยก็เลยหายไปพอสมควร แต่ว่ามันก็เป็นฮีโร่ mid ที่มีจุดเด่นมากๆนะครับ เรื่องการทำ damage ที่รุนแรงถ้าเข้าใกล้คนได้ และการระเบิดป้อมนั่นเอง มาดูกันดีกว่าว่า OG bzm เล่น Leshrac ไว้ใน Public Game เกมนี้ยังไงนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ช่วงขายของตอนคลิปเดินนะครับ ไม่ได้ขายหนอนของเรามาสักพักแล้วนะครับ ก็ขอขายหน่อยละกันสำหรับระบบสมาชิกของช่องลาก่อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนลาก่อยด้วยการเลี้ยงหนอนเนี่ยก็สามารถกดปุ่มจอยที่ด้านล่าง หรือคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปที่เป็นลิงก์สมัครสมาชิกก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะได้รับหนอนร่างแรกไปน้ำสีเขียวนะครับ โดยที่หนอนเนี่ยจะ evolution ได้ด้วยนะครับ ตามเวลาของการสมัครสมาชิกนะครับผม เป็นหนอนส้มหนอนแดงและขั้นสูงสุด เป็นหนอนรุ้ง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 ด้วยนะครับผมก็เพราะฉะนั้นก็สามารถกดกันเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นการสนับสนุนช่องที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ และ bzm ครับเปิดเกมด้วยการ stun วืดไปแล้วนะ skill หนึ่ง Split Earth นะครับเมื่อกี้กดระเบิดพื้นไปทีนึง ไม่โดนอะไรเลยนะครับ skill หนึ่ง Leshrac เนี่ยก็จะเป็นการเล็งไปที่พื้นแล้วก็ delay แป๊บหนึ่งก่อนที่จะระเบิดพื้นทำ damage แล้วก็ stun ศัตรูในพื้นที่นะครับมันจะเหมือน skill สองลีน่าเปียบเลยแต่ว่าไอ้ Leshrac เนี่ยมันจะแปลกๆตรงที่ว่ายิ่งอัพเยอะมันจะยิ่งกว้างขึ้นนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับระเบิดแบบนี้นะแล้วว่าหนึ่งเนี่ยก็จะแอบแคบนิดนึงนะคือรัศมีนิดเดียวเอง ก็บางทีก็กดไม่ค่อยโดนฮีโร่นะครับถ้าเขาเห็นแอนิเมชันเนี่ยคือมันชัดเจนมากเลยนะ skill หนึ่ง Leshrac เนี่ยคือตัวเรามันจะง้างขาหน้าขึ้น คือชัดว่ากำลังจะ stun เลยอะศัตรูก็เลยจะล็อกหลบได้ไม่ยากมากนะครับถ้าไม่ได้กดดักทางหรือไม่ได้มีอะไรที่ combo มาก่อน แล้วให้เรากดตามอะนะเนี่ยครับเนี่ยชัดเจนเลยเห็นปะแล้วก็โดนแค่ creep นะครับ อย่างไรก็ตาม Leshrac เนี่ยก็เป็นตัว mid ที่ยืนเลน ถือว่ายอดเยี่ยมตัวหนึ่งนะ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ย Split Earth ก็ใช้ last creep ได้ ถึงมันจะ delay ก็เถอะก็ใช้ได้ และมี skill สามด้วยนะครับที่ใช้ช่วย last creep ได้เช่นกันนะครับ skill สาม Lightning Storm นะครับจะเป็นการเรียกสายฟ้ามาผ่าหัวเป้าหมาย และชิ่งต่อได้ด้วยนะครับ มันจะชิ่งไปยังศัตรูตัวใกล้ๆต่อทำ damage นิดนึงและ slow ด้วยนะครับสำหรับ skill สามนี้นะ และ cooldown ค่อนข้างน้อยมาก cooldown แค่สี่วิเอง เพราะฉะนั้น skill เนี้ยเราก็จะสแปมได้ตลอดแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบเมื่อกี้นะ เป็นสายฟ้าลงมาทีละเส้นทีละเส้นไป นี่แหละก็ใช้ฟาร์มได้อีก Leshrac เนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วมากเนื่องจากแทบทุก skill ฟาร์มได้หมดเลยนะครับ กดสายฟ้าอัดใส่หัว Ember อีกทีนึง และนี่ฮะเมื่อกี้ง้างเท้าจะกด Split Earth แล้วกดหยุดเอาไว้ก่อนนะกด S หยุดแอนิเมชันเพื่อล่อให้ Ember กด skill สองนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ Ember มันกะจะกด skill สองหลบเรา ทางนี้ bzm ครับเดินมาเก็บ Water Rune ใส่ขวด เอามาบวกกับ Ember ต่อ score creep นี่แบบคู่คี่กันมากเลยนะครับ เอาจริงตั้งแต่ patch หลังๆมันเนี่ยก็ไม่เห็นตัว mid มันชนะเลนแพ้เลนกันเยอะเท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้ก็มีการกด stun ไปแล้ว Ember หลบได้นะครับโดยการกด skill สองนะ ก็เลยผ่าหัวไป skill Lightning Storm เนี่ยตอนนี้ bzm อัพมา สอง แต้มแล้ว ซึ่งก็ไม่แปลกใจเพราะว่าดูเป็น skill ที่จะใช้กับ Ember ได้ดีกว่านะ skill หนึ่งนี่คือใช้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็อัพอันนี้มาได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ชิงได้มากขึ้น ถึงมันจะไม่ได้แรงขนาดนั้นก็ตามนะ Lightning Storm เนี่ยเป็น skill ที่เอาจริงค่อนไปทางเบา เลเวลสองเนี่ย damage แค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เอง แล้วก็เวลสุดท้าย สองร้อยสิบ เองนะครับ แต่ก็ได้ slow มากขึ้น slow ที่ทำให้เราสามารถวิ่งไล่ไปใช้ skill อื่นต่อได้ หรือวิ่งไล่ไปตีธรรมดาต่อได้ด้วยนะครับ เนี่ยกด skill สาม Lightning Storm เนี่ย last creep รัวๆเลยนะครับ อัพมา สอง แต้มกำลังดีในการใช้ last creep ด้วยนะ เพราะว่า creep ตีไกลเนี่ยมันจะแบบเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดนิดนึง ศัตรูจะยัง deny ไม่ได้ภายในทีเดียว เราก็กด Lightning Storm last ไปเลยนะครับเนี่ย Lightning Storm ปาปาปาไปโดน Ember ด้วย แล้วก็ตีธรรมดาอัดต่อไปอีก จังหวะนี้เดินเดินอยู่ไทนี่ครับปาหินออกมาจากป่า และ toss ไปกลางแม่น้ำเลยนะครับด้วยความเร็วในการเดินและ Boots of Speed ที่ได้มาพอดี ก็เลยทำให้ bzm ครับวิ่งออกมาได้นะครับ แน่นอนด้วย Magic Stick ประมาณ เจ็ด ชาร์จด้วยนะครับเมื่อกี้ โอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะเมื่อกี้นะ ถ้าเป็นตัว mid เดินช้าๆเนี่ยน่าจะตายไปแล้วนะครับ Leshrac เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่มีความเร็วในการเดินเนี่ยสูงกว่ามาตรฐานพอสมควรนะครับ ใส่บูทเนี่ยวิ่ง สามเจ็ดศูนย์ เลยนะ ถ้าเทียบกับ Viper อะไรเงี้ยโอ้โหห่างมากนะครับ คือ Leshrac ไม่ใส่ boots วิ่งเร็วประมาณ Viper ใส่บูทอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ห่างมากจริง ตอนนี้ก็ยังคงเน้น last creep อยู่นะครับ เลือดน้อยเนี่ยก็สร้างมากไม่ได้ ก็เนี่ยพยายามเก็บเวลในป้อมไป แล้วก็ deny creep ทีนึง แล้วกด Lightning Storm last creep ด้วยนะครับ จังหวะแอนิเมชันในการตีเนี่ยเมื่อกี้เพิ่ง deny ไปก็เลยตี last อีกตัวหนึ่งไม่ได้ เลยใช้ skill ในการ last ซะเลย และการอัพ skill แบบนี้ก็น่าสนใจมากก็คือ bzm เนี่ยอัพ skill สามมา สอง แต้ม อัพ skill หนึ่งมา หนึ่ง แต้ม เพื่อใช้ในเลนเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาต้องการจะเริ่ม move ไปทำเกมทำอะไรที่อื่นแล้ว เริ่มอัพ skill Diabolic Edict มาเตรียมไว้แล้วนะครับ คือไม่ได้เน้นจะแบบเอา damage จาก skill สาม skill หนึ่งแล้วอ่ะ ก็เลยไม่อัพแต้ม skill เพิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ไปเติมขวดมาเรียบร้อย warp กลับมาเก็บเลเวลต่อนะครับ เราจะทำการเตรียมแต้ม skill สองเนี่ยเพื่อใช้ในการ phase ช่วงระเบิดป้อมประมาณสัก หก นาที เจ็ด นาทีเนี่ยเราจะสามารถเดินระเบิดป้อมได้ถ้าเกิดมี Diabolic Edict เลเวลเต็มนะครับ สี่นาที ห้าสิบห้า ครับ มีการวิ่งมาแล้วกด skill สอง เพื่อ stack creep นะครับเนี่ย กดระเบิด creep creep วิ่งออกมานะครับนี่ได้กลุ่มใหม่เลยครับ และ skill สามฟาร์มต่อนะครับ skill Diabolic Edict ครับเอามาใช้ฟาร์ม creep ป่าณจุดนี้ครับ เป็น skill ที่สร้างระเบิดสุ่มรอบตัวออกมา โดยที่เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันสามารถโดนศัตรูที่อยู่ในหมอกได้ด้วยนะครับ คือต่อให้เราไม่เห็นเป้าเนี่ยไอ้ระเบิดเนี่ยมันระเบิดโดนได้นะครับ มันจะสุ่มระเบิดรอบตัวแบบรัวๆเป็นเวลา สิบ วินะ แล้วก็ทำ damage ต่อครั้งเนี่ยนิดหน่อย แต่ด้วยความที่มันรัวมากเนี่ย skill นี้เนี่ยก็เลยแรงมากๆนะครับ และเป็น damage ประเภท pure damage ด้วย คือ damage เข้าโดยตรงเลยนะ คือฮีโร่โดนก็เจ็บอะป้อมโดนก็เจ็บนะครับสำหรับ skill นี้นะ แล้วยิ่งอยู่ตัวเดียวๆเดียวๆเนี่ยยิ่งเจ็บใหญ่เลยเพราะว่ามันจะระเบิดแบบสุ่มโดนที่เดียวหมดเลยนะครับ การทำงานมันจะคล้ายๆกับ skill หนึ่ง Gyrocopter Rocket Barrage คล้ายกันมากคือสุ่มโดนรอบตัว bzm ตอนนี้มีการวิ่งขึ้นมาดูดูในป่าศัตรู แล้วก็เจอด้วยนะครับ เจอ bounty rune เฉยเลยนะครับ ก็เลยเก็บมาเติมขวดซะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็วิ่งกลับมาเลนกลางเพื่อฟาร์มต่อคือเวลห้าอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถฟาร์มต่อได้นะ ไม่ต้องรีบเดินไปไหนนะเวลาเล่นกลาง patch นี้นะ และเห็น Ember กับ Tiny ครับในวอร์ดด้วยนะครับไปไล่ฆ่า Enigma ทาง bzm เนี่ยก็เลย chill เลยนะ เพราะว่าตัว mid ศัตรูไม่อยู่นั่นเอง Enigma โดนฆ่าตายคาป่าเลย Leshrac มาเก็บ rune ได้ rune double damage มาเก็บไว้ในขวดเลยนะครับ rune นี้มีค่าสุดๆ แล้ว Bane เดินมาหลับคืออะไร Leshrac ครับ เจอ Ember เข้ามาด้วยครับ ทาง bzm ครับกด Split Earth stun โดน Bane เต็มๆ และยืนตีด้วย double damage มี damage เติมจาก Skywrath Mage มาได้ kill Bane ไปเลยนะครับ เอาแล้ว Bane ซื้อเกิดมาเฉยเลย <laughs> โอ้กด double damage ตีเลยนะชิวๆนะ โอ้โห ได้ kill เฉย Enigma warp มาอีก มาเติมขวดให้ด้วยนะครับอย่างดีตอนนี้ แล้วมาแล้ว ulti มาแล้วเอฟเฟกเริ่มอลังการ ulti Leshrac เมื่อกี้นะ Pulse Nova นะครับ เป็นการเผาทำ damage ศัตรูรอบตัวนะครับ เป็น skill เปิดปิดนะ เวลากดเปิดเนี่ยก็จะเผาเปียง เปียง เปียง ประมาณวิละครั้งนะครับ แล้วก็เวลากดปิดเนี่ยก็ก็จะหายไปแค่นั้นเอง skill นี้ง่ายมาก แล้วก็จะใช้ mana ตอนเปิดนิดหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดปิดแบบทีๆเนี่ยก็จะเสีย mana ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าเปิดทิ้งไว้เนี่ยก็จะเสีย mana ต่อวิเช่นกัน แต่ mana ต่อวิเนี่ยจะจะน้อยกว่า mana ที่ใช้ในการเปิดนะ ผมกำลังจะสื่อว่าถ้าสมมุติเราจะเปิด สิบ วิอย่างเงี้ย ระหว่างเปิดปิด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 กับเปิดคาไว้เลยเนี่ย เปิดคาไว้เลยจะใช้ mana น้อยกว่านะครับ และด้วยความที่ Leshrac ใช้ mana เยอะมากตอนนี้ครับได้ Arcane Rune มาแล้ว แล้วดู step การฟาร์มป่าครับ ดึง creep มาเผาด้วย ulti แบบเปิดทิ้งไว้เลยนะครับเนี่ย เปิดทิ้งไว้เผาแบบมันๆ แล้วได้ item creep ป่า Arcane Ring มารี mana อีก ฟาร์ม creep ป่าแป๊บเดียวนะครับ ได้ สอง กลุ่มเลยนะครับ นี่แหละคือความฟาร์มไวของฮีโร่ตัวนี้ครับ เวลหกเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเผาศัตรูแบบเจ็บๆได้แล้วอะแล้ว damage มันแบบวิละร้อยอะวิละร้อยตั้งแต่เวลหกคือบ้าไปแล้วนะครับ อันนี้แรงกว่าแบบ Radiant แรงกว่า skill เผาใดๆก็ตามในช่วงเวลาประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้น Leshrac เวลหกเนี่ยบอกเลยว่า peak มาก แล้วนี่ครับวิ่งมาที่ป้อมบนครับ stun Bane นะแล้วเผาด้วยทุก skill ระเบิดจาก skill สองและ ulti เผาอีก Bane ครับหนีไม่รอดเลยนะแล้ววิ่งไล่ด้วยความเร็วในการวิ่งที่สูงกว่าเขาด้วยอ่ะประเด็นอ่ะ อู้เนี่ยระเบิดก็ระเบิด ulti ก็เผา แล้วระเบิดป้อมต่อป้อมแตกอีกโอ้โหบ้าพลังสุดๆครับ Leshrac ช่วงนี้ mana ก็คือทุกอย่างของ Leshrac นะครับ mana หมดก็แค่กลับบ้าน เติมให้ mana เต็มแล้วก็ไปบวกต่อเจ้านี้ Lone Druid ครับเมื่อกี้จะยืน warp เห็น Leshrac มานี่คือหนีเลยนะครับ ต้องเอา Savage Roar ของหมีมากดใส่ไล่ Leshrac ออกไป bzm ตอนนี้จะเห็นว่า active จัดๆเลยนะ มีการแบบวิ่งไล่ศัตรูด้วย เอมเบอร์ก็มาจะ fight เหรอกล้า fight Leshrac ช่วงนี้เหรอหัวจะจัดเลยนะจะบอกให้ ทางนี้ทีมได้เข้ามาครับ Bloodseeker ครับเป็นเป้าหมายอยู่ Leshrac ครับ stun โดนไทนี่แล้ววิ่งเผาครับดู damage ตัวนี้เผาเผาเผาไทนี่เบนตายคู่ไปเลยนะครับเพราะโดนเผาพร้อมกันนะเอมเบอร์ครับเจอ Skywrath Mage บ้าอยู่ ก็เจอ Leshrac เผาตายเหมือนกันนะครับแค่เดินไล่คนเนี่ยก็ได้ kill แบบง่ายๆแล้วนะครับ double kill นะ Timbersaw นะครับเจอ Leshrac ไล่เผาก็ไม่รอดนะเพราะเป็น damage เวทนะครับหนีไปแล้วด้วย Timber Chain ทางนี้ bzm นะก็เริ่มรี mana ขึ้นมา และ item เนี่ยคือออกเอา mana ล้วนๆนะ Leshrac เราต้องการแค่ mana นะครับ mana อย่าหมดก็พอแล้วในช่วงนี้นะ เพราะว่าเลือดเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้ออกของอะไรเลยบวกเลือดเนี่ยเลือด หนึ่งพัน นะครับ คือเราแค่วิ่งมาแบบหลังจากศัตรูโฟกัสตัวอื่นไปแล้วแบบเมื่อกี้เมื่อกี้คือเอาจริงเมื่อกี้อาจจะดูเหมือนธรรมดานะแต่เป็นเป็นจังหวะทองของ Leshrac เลยนะ เพราะว่าศัตรูเนี่ยอัด skill ใส่ Bloodseeker หมดเลยไงจังหวะนี้ bzm ครับเดินมาเผาไทนี่อีก slow แล้วเล็ง stun ไทนี่เนี่ยพยายามเดินล็อกหลบไปล็อกหลบมา bzm บอกกูไม่ stun ก็ได้กูวิ่งไล่ก่อน แล้วค่อย stun ตอนเลือดน้อยๆ ได้ไทนี่ไปเลยนะแบบไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากใครใดๆนะ โดนเบนหลับเอาไว้นิดหน่อยเอมเบอร์พยายามช็อปแชปช็อปแชป bzm วิ่งไล่สวนเผาเบนคืนจนเบนเกือบตายแล้วค่อยวิ่งหนีออกมาคืออะไร โอ้โห อาศัยจังหวะที่ทีม Dire ไม่ค่อยมี damage burst เร็วๆได้ดีมากเลยนะครับ คือเอมเบอร์เนี่ยเป็นตัวที่กว่ามันจะฆ่าคนได้เนี่ย มันก็ไม่ได้เร็วไงกว่ามันจะช็อปแชปคนตาย เพื่อนก็ไม่ได้มีใครที่ damage เร็วมาก มีแค่ไทนี่นี่แหละมั้งที่ดูเร็วสุดละ bzm ก็เลยดูเล่นง่ายมากในช่วงเวลาประมาณนี้นะ นี่เพิ่ง สิบ นาทีเองนะครับ ดูเก่งขนาดนี้แล้วนะ โอ้อู้ Black Hole อัดเบนตัวเดียวนะอินิกมาอย่างเดือด ได้ค่าเบนไปอีก โอ้โห bzm ก็สู้จน mana หมดอย่างที่เห็น วิ่งกลับบ้านมาเติม mana และก็วิ่งออกไปทำภารกิจต่อนะครับ นี่เลยนะ ฟาร์มป่าต่อนะ เปิด ulti เผามาเลย เปิด ulti ดึงออกมานะ stack ก่อนนี่ไง stack ก่อนค่อยค่อยฟาร์มนะครับ เผาไป เผาไป เป็นการฟาร์มแบบ easy ที่สุดในเกม เป็นฮีโร่ที่ใช้ปุ่มเดียวในการฟาร์มนะครับ <laughs> จริงผมว่ามือใหม่ก็เล่นได้นะตัวนี้มันมันเล่นง่ายมากเลยนะ มันแค่กดแบบปุ่มเดียวอะไอ้ W Edict นี่ใช้ง่ายมากเลยนะครับ กดปุ๊บก็คือระเบิดละระเบิดปั๊ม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  skill สามก็เล็งเป้าผ่าผ่าผ่าไป ulti เปิดทิ้งไว้แล้ววิ่งไล่คลิกเมาส์กดตามคนเอา skill หนึ่งเนี่ยใช้ยากสุดละ ก็คือเล็ง stun นั่นเองนะ แต่มันก็ไม่ได้ยากหรอกถ้าเล่นไปสักพักก็ถ้ากะ delay มันได้เนี่ยก็พอรู้แล้วว่าจะเล็งตรงไหนดีนะ และถ้าเล็งไม่โดน เรามีทางเลือก option ให้ท่านเล็ง stun ได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือคาถาพายุ Eul's Scepter นั่นเองเองเองนะฮะ เราสามารถพัดพายุขึ้นไปแล้วก็เล็ง stun ข้างล่างได้เลยใส่เท้าไปเลยนะแบบง่ายๆนะครับ ทีม Dire บุกเข้ามาใช่ไหมมาฆ่าเอนิกมาฉันทางนี้เนี่ย Leshrac ครับมาครับ และเผาแล้วเผาได้พัสโนวาโดนเอมเบอร์ดูนิดหน่อยครับ เจอไทนี่พัดไทนี่ขึ้นไป และจะ stun หรือเปล่า ไม่ต้อง stun ก็ได้นะ slow ก่อนนะและให้ Chaos Knight ฟาดไทนี่ตายไปเลยนะ ใช้พายุขัดไทนี่เฉยๆนะครับ คือ combo ได้แต่ก็ไม่จำเป็นต้อง combo ถูกไหม <laughs> แล้วก็เมื่อกี้ก็แค่เดินเผาด้วย ulti กด skill สามสแปมไปหน่อย แล้วก็ใช้ skill สองระเบิดก่อนเดินเข้าไป แค่นั้นเองนะ เป็นการ join fight ง่ายๆอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เอมเบอร์เดินมาโดนไอ้ Skywrath Mage ใบ Leshrac วิ่งตามไป และเอมเบอร์ครับหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ Timbersaw ปาดมาช่วย Leshrac ก็เลยวิ่งกลับมาก่อน แต่พอทาง bzm เนี่ยได้พายุเร็วขนาดนี้เนี่ย มันก็เลยแบบยิ่งเล่น aggressive ขึ้นได้อีกนะครับ ทางนี้เอ้า Bloodseeker กด Atos ใส่ creep คืออะไร Leshrac วิ่งมาพัดเบนครับ แต่ว่าไม่ set stun ต่อนะ เพราะทีมไดน่าจะมากันเยอะ ก็ถอยมานะ ดึงเชงเฉยๆจังหวะนี้ ฟาร์มไปด้วยวิ่งไล่คนไปด้วยครับ Bloodseeker ครับยิง Atos ใส่ แล้วใบไทนี่เอาไว้ Leshrac วิ่งตามมาแล้ว move speed ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าตัว Eul's Scepter เนี่ยบวก move speed อีกนะครับ อีก ยี่สิบ นะ จากส่วนผสมที่เป็น Wind Wraith นะครับ แต่พอไทนี่วิ่งหนีไปเนี่ยก็ไม่หิวมากก็เนี่ยก็มี creep ป่าฟาร์มก็ฟาร์มต่อไป เป็นฮีโร่ที่ฟาร์มไปด้วย แล้วก็สามารถคุม map ไปด้วย ได้พร้อมกันนะครับ คือผมใช้คำว่า fight ไปด้วยฟาร์มไปด้วย ซึ่งฮีโร่ที่เป็น meta patch นี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีลักษณะนี้แทบทุกตัวนะครับ ก็คือต้อง fight ไปด้วยฟาร์มไปด้วยได้ Leshrac เอาจริงก็เห็นเรื่อยๆนะ แต่ว่าเทียบกับแบบ Void Spirit Ember Spirit Storm Spirit ไอไอพวก Spirit อ่ะมันเก่งกว่านะ <laughs> คือ Leshrac ในจุดอ่อนมันคือมันเปิดระยะไกลไม่ได้อะมันต้องวิ่งไปพายุเซตอะไรเงี้ย หรือมันก็ต้องให้เพื่อนเปิดให้ก่อนแล้วค่อยวิ่งตามไป stun ตามไปเผานะครับ แล้วถ้าบางทีโดนรุม burst ก่อนเนี่ยก็ตายเหมือนกัน แต่เนี่ยเกมนี้ครับเพื่อนเปิดให้ยับยับเอมเบอร์เนี่ยจะตายแล้วนะโดน Rupture นะทางนี้ Leshrac วิ่งตามมา และ stun อัดพื้นไปเรียบร้อยนะเอมเบอร์ตายไปเลยนะครับ โอ้โห เบนนี่มันจะมาหลับ save แกเป็นหลับเซตเฉยเลยนะ bzm ได้ Wind Lace มาอีกอันนึงนะครับ อันนี้คือการออก Wind Lace สองอันนะครับ อันนึงผสมเป็น Eul's Scepter อันนึงถือล้นๆแบบนี้ มันใช้ร่วมกันได้นะครับ เพื่อเพิ่ม move speed มากขึ้นนะ ตอนนี้วิ่งเร็ว สี่หนึ่งศูนย์ แล้ว เลนบนครับ Timbersaw ตายนะ ทางนี้ Leshrac ครับ ping Roshan เลยนะ เกมไวนะ นี่คือเกมไวนะ เรียกเพื่อนมา Roshan เลย เตรียมแล้ว เพราะว่า skill สอง Diabolic Edict ครับ สามารถระเบิดใส่ Roshan ได้ด้วย อ่า มันก็ทำ damage แรงมากเช่นกันนะมาแล้วเนี่ย ดู damage ที่ Roshan โดนนะ อันนี้ bzm ทำ damage อยู่คนเดียวนะ นี่ครับ เลือด Roshan ลดค่อนข้างเร็วมากนะครับ แล้วยิ่งมี Chaos Knight มาตีเนี่ย โอ้โห เร็วกว่าเดิมอีกนะ แล้ว Chaos Knight tank ให้ได้ด้วย Leshrac นี่เปิด ulti เผา Roshan แบบมันๆ แต่ก็ใช้ mana เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ยืนไปยืนเผาไป stun ด้วย stun Spirit Earth ใส่ Roshan อีก ตีไป ตีไป skill สองวนมาอ่ะ กด Diabolic Edict อีกรอบหนึ่ง skill damage หลักเลย และ สิบสี่ นาทีครับ สิบห้า นาทีครับ ทีม Radiant ได้ Roshan ไปเลยนะครับเร็วมากนะครับ bzm เก็บ Aegis มาแล้วอะ ก็จะเห็นว่า Leshrac เป็นฮีโร่ที่มี timing ในการ fight ได้รวดเร็วมากๆนะครับ ใน draft ที่เน้นอยากจะโถมเกมให้ไวเนี่ย Leshrac เป็นตัวหนึ่งที่เข้าได้ดีมากครับเนี่ยฮะเติม mana เต็มว้ามาเลนกลาง พายุพัดเบนขึ้นไป และ set stun รอเปรี้ยงนี่ combo สวยๆเลยนะ ไม่ต้องหลบนะฮะ เบนครับโดนเข้าไปชิดเผาเลยพาโซว่าขนาดหลับอยู่ยังเผาต่อได้อะแล้วเบนครับโดนวิ่งไล่ต่อไปและเรียบร้อยนะตายไปเลยนะ มี Illusion Chaos Knight วิ่งมาดึงหลับไปให้นะ Chaos Knight เล่นโคตรดีนะ bzm ก็เลยตื่นมาไล่เบนต่อได้นะ วิ่งเข้ามาหาป้อม mid ต่อเลยนะฮะทีม Dire ตอนนี้ไม่มีที่ฟาร์มแล้วครับและ Diabolic Edict ครับระเบิดป้อมนะดู damage ใส่ป้อมทีม Dire กดอมตะป้อมเลยนะไม่งั้นป้อมนี่อย่างน้อยครึ่งหลอดแน่นอนถ้าโดน Diabolic Edict แบบเดี่ยวๆเต็มๆนะบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับและยิ่ง Leshrac มี Aegis แบบนี้เนี่ยจะมา fight ก็ไม่ได้อีกแล้วทีม Dire นี่คือเพิ่งสิบหกนาทีอะฮีโร่นี่ยังไม่พร้อม fight สักตัวนะ Lone Druid นี่มีอะไรบ้างเนี่ย หมียังมีแค่ Madness กับ Phase Boots เองนะแบบ เงินก็ไม่ได้จนขนาดนั้นแต่ว่าสังเกตว่าเหมือนมันคือเรื่องของ timing อะคือเขายังไม่พร้อม fight เลยอะแต่ว่า BZM มีพายุกับดาบเซ้งแล้วอะแล้วดาบเซ้งเนี่ยบวก strength สิบหกนะครับตอนนี้ Leshrac เลือดพันหกแล้วมี Aegis ทีม Dire คือสู้ยากมากนะครับ แล้วเบนเนี่ยต้องถ่วงเวลาโดยการจับ Leshrac หลับเอาไว้ Bloodseeker เดินมาดึงหลับไปให้ทีนี้ BZM นี่เหมือนอยากจะแบบบุกรุกพื้นที่ป่าของทีม Dire แบบเต็มที่เลยก็เคลียร์ creep เลนกลางไปนะด้วย Pulse Nova นะ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเขาอัพ skill อื่นเต็มก่อนนะ skill ที่อัพเต็มก่อนคือ Diabolic Edict ใช่ไหมแล้วก็อัพ skill หนึ่งกับสามมาพร้อมกันแล้วตอนนี้เนี่ยเลเวลสิบสี่แล้วนะแต่ว่าอัพ ulti ไว้แค่แต้มเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะถ้าอัพเพิ่มเนี่ยมันใช้ mana มากขึ้นสองเท่าแต่ได้ damage เพิ่มขึ้นแค่ครึ่งเดียวนะเดินมากดพายุใส่เบนแต่โดน Timber ครับพายุใส่เพื่อตัดเหมือนกันนะไม่ให้ stun นะและเอาแล้วเอตอส combo ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทนี่มาตันแล้วโดนชะกำปั่น Leshrac ตายไปแล้วนะ โดน skill burst จังหวะแรกของทีม Dire นะ BZM เกิดมาชีวิตสองครับได้ฆ่าหมีไปแล้ววิ่งไล่คนต่อ stun โดน Ember เต็มๆนะแต่ว่าเพื่อนตายไปสองคนแล้วทีม Dire จำนวนเยอะกว่าจังหวะนี้ต้องต้องถอยก่อนนะและ Enigma เดินมา Black Hole แต่โดนขัดยังไวโอ้โห โดนไทนี่ตันยับยับโดน Timbersaw ปั่นกดพายุหลบได้นะจะตายหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแล้วโดนหมีตีทีแรกรู้คืออะไรเรียบร้อยนะล้มเหมือนกันนะเคียวไนท์ก็ไม่รอดนะทีม Radiant ได้ใจไปหน่อยจะ fight กับ Aegis แต่ตายหมดเลยครับโดนทีมไว้ไปแล้วนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับจะเห็นว่าถ้าศัตรูมีจำนวนมากวิ่งถาโถมเข้ามาเนี่ย Leshrac บางทีก็ทำ damage ไม่ทันเหมือนกันนะครับและ Skywrath Mage ก็ตายซ้ำไปอีกรอบนึงโอ้โหทีม Dire อยู่ดีๆก็พลิก net worth กลับไปเฉยเลยนะเอาแล้วแน่นอนว่าเกมง่ายๆเราไม่เลือกมานะครับ <laughs> เราจะเลือกมาเฉพาะเกมยากๆเท่านั้น แต่ว่าทีมได้ครับได้คาเยอะแต่ไม่กลับนะครับอยู่กันนานจะจัด BZM เกิดมาใหม่ครับวิ่งกลับมาไทนี่จะเข้ามาฆ่า Enigma แต่เจอเด็ดแพ็กไปฆ่าไม่ได้ครับและไทนี่โดนพายุขัดไว้กลับไม่ได้เคียวไนท์เข้ามารุมตีตายไปเลยนะครับเมื่อกี้ BZM จะยืนรอ stun ด้วยแต่ว่าโดนพายุจากศัตรูขัดจังหวะ stun เหมือนกันทางนี้ Ember ครับพุ่งหนีไปแล้วไอ้เคียวไนท์ไปไล่ดูดเบนมาได้โอ้โหได้เบนอีกตัวหนึ่งอย่างเอานะ เคียวไนท์เนี่ยเอาจริงก็ถนัดมากในการแบบชวนทะเลาะช่วงเวลาประมาณนี้นะแล้วได้ blink แล้วด้วยนะโอ้โหเคียวไนท์ออกของดีนะ blink เนี่ยทำให้ fight ได้แบบสนุกสนานต่อเนื่องมากนะครับ blink stun blink รวบดึงคนมาอย่างเงี้ย Leshrac ตอนนี้นะอยากได้ item เพิ่มนิดหน่อยใกล้ได้คายะแล้วเดินฟาร์มต่อครับเดินมาดันเลนบนด้วยเลนบน creep กำลังมาเยอะพอดีเลยอย่างชอบนะครับขอเผาหน่อยเปรี้ยงเนี่ยใช้ mana นิดเดียวนะเพราะเราอัพไปแค่แต้มเดียวนะใช้ mana ยี่สิบเองกดได้อย่างนานอ่ะเน้นเน้นนานมากกว่าเน้นแรงนะถ้าอัพ skill แบบนี้นะครับแล้วนี่ครับอัพ talent บวก damage ของ skill Lightning Storm มาด้วยก็ได้ damage เพิ่มจาก สองร้อยสิบ เป็น สาม ร้อยสิบ แรงขึ้นเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันแรงขึ้นเท่าไหร่อ่ะ เออหูห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ cooldown น้อยด้วยนะ skill นี้นะ วิ่งเคลียร์ creep เลนบนอย่างไวนะครับ ทีม Dire ได้คาบ Bloodseeker ไป แต่เนี่ย Leshrac ดันเลนบนสุดเลย และได้ item เสริมมาครับ เป็นเซ้งขยะแล้วด้วยนะครับ damage เวทแรงขึ้น mana regen ดีขึ้น strength ก็ดี stat ก็ดี item creep ป่าก็มานะครับ Nether Shore ที่บวก spell damage ขึ้นไปอีกนะครับ และ Nether Shore เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราได้ต้านเวทด้วย คือตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าอึดขึ้นอีก เอาเปลี่ยนเว้ย เปลี่ยนเป็น Essence Ring แทนซึ่งเด้งเลือดเหมือนกันนะครับ item creep ป่าเนี่ยจะเน้นใช้เป็นบวกอึดมากกว่านะ Leshrac เนี่ยเป็นตัว int สายกลางวง สังเกตได้จาก skill ulti อย่างเงี้ยมันต้องวิ่งเผาคน เพราะฉะนั้นเอาจริง Nether Shore ก็ไม่ผิดนะ แต่ว่า Essence Ring ก็ก็ไม่ผิดเช่นกัน คือผมว่ามันอันไหนก็ได้ Essence Ring มันเด้งเลือดเยอะมาก และได้ mana regen ด้วยเช่นกันนะครับ Nether Shore อาจจะไปให้คนอื่นใช้แทน เกมกำลังสูสีเลยครับ net worth ใกล้เคียงกันมากครับ Leshrac ตัวนี้รับบทบาทคอยดันเลนบนให้ทีมนะครับ แล้วก็ฟาร์ม creep ป่าทั้งหมดบริเวณนี้ไปด้วยนะ ใช้ space ของทีมให้คุ้ม เพราะว่าทีม Radiant เนี่ยเขาได้ป้อม tier สองตรงนี้ไปแล้ว ตรงเนี้ยแตกไปแล้ว แล้วก็มีวอร์ดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เลนบนเนี่ยปลอดภัยมาก เพราะถ้าถ้าศัตรูจะมาเนี่ยต้อง smoke วิ่งมาตั้งแต่เนี้ยตั้งแต่นี้เลยอะคือไม่สามารถ warp มาที่ป้อมตรงนี้ได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วพอดันเลนบนไปไกลมากครับ ก็ warp มาเลนกลางนะครับ จะได้มาเคลียร์พื้นที่ด้านอื่นต่อด้วยนะ แล้วก็ซุ่มอยู่ในป่าเลยนะ ดูซิว่าจะมีใครมาหรือเปล่า แล้วเนี่ยศัตรูเริ่มเดินเข้ามาในวอร์ดแล้ว เริ่มเห็นตำแหน่งศัตรู Ember โผล่ล่าง Tiny โผล่บน ทาง Leshrac ครับก็เลยเลียบเลียบไปนะ <laughs> เลียบไปบริเวณตรงกลางเขียวไหนไปฟาร์ม creep เลยนะครับ bzm นี่คือซ้อนหลังแหลกเลเวลสิบเจ็ด แล้ว อ้าว แล้วมาแล้วศัตรูโผล่ตัวแล้ว ในป่าด้านบนครับ เนียสกาลาเมเดินไปเจอ bzm บอกว่าอยาก fight อยู่แล้วครับ วิ่งมาเลยครับ และเจอ Lone Druid ครับ วิ่งมาแล้วนี่เคียวไนตันสามวิแล้ว Split Earth ทับไปด้วย Leshrac ครับเปิด ulti เผาเรียบร้อย Black Hole มาอีกตั้งหาก Lone Druid ตายไปเลยทีนี้ Leshrac ครับวิ่งไล่ Tiny ต่ออีกนะครับ เปิด Essence Ring เด้งเลือดหน่อย Tiny ก็โดนเผาตายไปอีกตัวหนึ่ง Timbersaw จะไปไหน Lightning Storm เอ้าแล้วใครไปกดพายุใส่เขาเนี่ย สงสัยเขาพายุใส่ตัวเองเพื่อหลบ stun เรา แต่ Timbersaw ก็ตายอยู่ดีนะเจอ Bloodseeker อัด skill อยู่ดี แล้ว Leshrac เนี่ยผ่าหัวด้วยไฟฟ้าไม่หยุดเลยนะ skill สาม Lightning Storm นะครับ คือต่อให้เราเข้าใกล้ไม่ได้ก็มี skill สามช่วยผ่าอยู่ดี ทีม Dire ครับตายไป สี่ ตัวเลยนะครับ กับการวิ่งเข้าใส่แบบง่ายๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้ทีม Dire เหมือนหิวเข้ามาในนี้พอดีไง Leshrac ก็เลยวิ่งย้อนมาจากทางนี้เลยเลยกลายเป็นว่าเขาหนีไม่ได้เลยนะครับ bzm วิ่งเคลียร์ creep เลนบนต่อแบบไม่พักนะครับ เลือดน้อยแต่ไม่กลับบ้านนะ เราชนะ fight เราต้องดันเข้าไปก่อนนะ ถ้าจะกลับบ้านก็ค่อยกลับหลังจากนี้นะ หรือไม่ก็ไปหา rune regen ในแม่น้ำเอาอะไรเงี้ย โอ้โห แล้ววิ่งฟาร์มต่อด้วยนะ อัพ ulti แต้มสองมาแล้ว เลเวลสิบแปดเนี่ย bzm อัพ ulti สองแต้มไม่ใช่ สาม แต้มนะครับ แล้วก็มีการเอาแต้มไปลง stat ด้วยนะ อัพ stat สองครั้งแล้ว แล้วเลือดเหลือไม่เยอะโดนเบนหลับอุ้ยทรงไม่ค่อยดี แล้วโดนเบนจับยาวๆ อ้าว กลายเป็นไม่ยอมกลับบ้านเติมเลือด ตายเฉยเลยนะ โอ้ my god ฉันขอโทษ <laughs> bzm บอกฉันขอโทษเพื่อน โอ้โห เกมมันสูสีกว่าที่คิดนะฮะ Leshrac ตายปุ๊บทีม Dire ครับเข้า Roshan เลยครับ Roshan เกิดพอดีนะ bzm เมื่อกี้เป็นการตายจังหวะแย่มากนะ และ Lone Druid ได้ Aegis ไปแล้วนะครับ ทีม Dire ครับบุกมาต่อเลย bzm ตอนนี้ได้ blink มาแล้วครับทำให้การเข้าประชิดดีขึ้น เขียวไนท์นี่จะลุมฆ่าเบนก่อน และได้เบนไปก่อนหนึ่งตัวนะ เขียวไนท์ตอนนี้เก็บตัวโคตรเก่งคือวิ่งมาใน vision ตายแน่นอน blink เนี่ยเป็น item ที่ดีมากในการจับคนนะอย่าง Leshrac เนี่ยก็อุดจุดอ่อนเรื่องของการเข้าประชิดได้เลยนะครับคือเรา blink อัดหน้าคนเข้าไปเผาได้อย่างน้อยอ่ะคือไม่ต้อง stun ก็ได้นะแค่ blink เข้าไปเผาอ่ะก็ดีแล้วนะครับแล้ว blink เข้าไปพายุอะไรเงี้ยก็เซตคนได้จากระยะไกลมากขึ้นเยอะเลย นี่ครับได้ smoke มาครับเห็นไทนี่โผล่ไทนี่ครับสาดหินแล้ว blink หนี Leshrac ครับวิ่งตามนะครับได้เร่งความเร็วจาก smoke และ blink หาครับและเจอไทนี่แต่ว่ายกไม่ทันนะครับไทนี่มันกด warp ไปแล้วนะน่าเสียดายจัดๆ bzm Leshrac ครับก็ไล่ดันเลนบนมาใหม่นะครับแล้วก็มีการแวะฟาร์มป่าเช่นเคยนะครับเพราะตอนนี้เลเวลสิบเก้านะครับก็ขอเลเวลยี่สิบหน่อยแล้วกันเคลียร์ creep ป่าสองกลุ่มเวลยี่สิบเลยและอัพ talent บวก damage ulti มาแล้วนะครับพาสโนวานะครับแรงขึ้นอีกสี่สิบนะทำให้ตอนนี้เนี่ย damage หนึ่งร้อยเก้าสิบก็คือมันเวลสองไงจากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเลนกลางเบนโดนฆ่าไปว่ะเฮ้ย fight กันว่ะ Leshrac รีบวิ่งมาเลยแล้ว Black Hole มาใส่เอมเบอร์ตัวเดียวครับแต่มีหินลอยมาขัดเอาไว้เอมเบอร์ก็เลยรอดไปได้นะพุ่งไปแล้วนะ เอาว่ะ Leshrac วิ่งมาทางนี้ครับจะหาจังหวะ stun และ stun ต่อกับเคียวไนท์ตรงนี้ลงใส่ทิมเบอร์ซอนะครับแต่โดน root อยู่ก็เลยวิ่งไล่เผาไม่ถนัดอินิกมาโดนฆ่าไปแล้วเหมือนกันทางนี้ bzm ตัดสินใจวิ่งถอยก่อนนะครับเอาพายุพัดเอมเบอร์แล้ว blink ออกมาเลยนะเพราะว่าทีมก็ตายเหมือนกันบลัสซิเกอร์ตายอินิกมาตายสกายลาเมดก็ buyback มานะครับคือตายสามตัวเลยนะทีม Radiant นะครับและทีม Dire เนี่ยยังมี Aegis อยู่ด้วยนะครับก็เลยต้องถอยร่นออกมาก่อน bzm ครับก็ไม่ถอยเปล่านะครับมีการวิ่งมาแอบเคลียร์ creep เลนบนอีก wave หนึ่งนะครับ skill หนึ่ง skill สามเคลียร์หมดครับแล้วก็ได้ Aghanim Shard มาแล้วด้วยนะครับที่ทำให้ Spirit Earth เนี่ยได้ซ้ำที่เดิมได้เห็น Timbersaw ครับจากวอร์ดฝั่งตัวเองนะ warp ไปไล่เลยครับ Timbersaw เนี่ยยืน warp ทำไมไม่รู้ warp นานจัดโดน Spirit Earth stun หยุด warp และเปิด ulti เผาเขียวไนท์มาช่วยทุบด้วยได้ฆ่า Timbersaw ไปเลยนะครับและนี่ครับจาก Aghanim Shard นะ Spirit Earth ได้ซ้ำที่เดิมไปอีกนะครับ เอาจริง Spirit Earth Aghanim Shard มันเด่นจังหวะที่กันบ้านมากกว่านะมันจะ stun รัวๆเลยนะทำให้ศัตรูขึ้นบ้านยากนะนี่ครับ Spirit Earth สุ่มไปแล้วโดนด้วยสุ่มไปโดนพอดีเลยออกไม่ทันโดนอีกรอบนะ เปรี้ยงเข้ามาอีกทีหนึ่งเห็นไหมเนี่ย แล้วก็อีกทีนึงก็กำลังมานะครับแต่ศัตรูเนี่ยจะเห็นนะว่ารัศมีมันขนาดไหนนะครับเบนครับโดนเอตอสจับเคียวไนท์ blink ใส่ตายไปเลยนะเกมนี้สงสารเบนเลยเบนตายไม่หยุดเลยตายทุก fight เลยนะ <laughs> ไอไอทีม Radiant มันมัน blink ใส่ support ง่ายเกินไป ทีม Dire ยังมี Aegis อยู่และทีม Radiant ก็มีฮีโร่แค่สี่ตัวเองนะแต่ว่าตอนนี้ครับตัดสินใจครับวิ่งสดขึ้นไปเลยนะครับ เขียวไหนนำทัพไปแล้วไปเจอหมีไปเจอหมียังไงต่อไล่ฆ่าหมีเลยครับ blink ไป stun หมีนะโอ้โหแล้ว stun ลอยไปไกลมากหมีมันวิ่งเร็วทีนี้ Leshrac วิ่งตามมา chain stun ต่อ Spirit Earth โดนหมีด้วยนะครับบาซิกวิ่งมาเอตอต่อและเขียวไหนแยกร่างอัดหมีตายพ่อหมีตายตามไปเลยทันทีนะทางนี้ทีม Radiant ครับจะรอฆ่าพ่อหมีต่อได้หรือเปล่า Leshrac ครับ Spirit Earth วางต่อไปอีกนะ Spirit Earth stun ไม่หยุดเลยครับตอนนี้ Aghanim Shard ครับเปรี้ยงเข้าไปโดนไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> แต่ว่าก็ยังฆ่าไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ ทีม Dire วิ่งหนีออกด้านขวา ทีม Radiant ครับ มีการตันพื้นไปด้วยนะครับเนี่ย bzm ครับตันพื้นไปตรงนี้เห็นปะแล้วก็วิ่งออกมานะครับ แต่ว่าให้ดูตรงนี้ครับนี่ครับตันพื้นของ Leshrac เนี่ย Bane ครับเดินมาครับ และ Bane เดินมาเหมือนไม่รู้อะ มาตรงตันพื้นตรงนี้นะครับ และตันพื้นมันยังไม่จบเห็นปะ Bane ครับโดน Bloodseeker จับครับ และโดนตันพื้นนะฮะกลายเป็น Bane ครับตายเฉยเลยนะ บ้าบอจัดนะโดนตันพื้น Split Earth ที่ทิ้งไว้ชาติที่แล้วนะ Leshrac ไม่อยู่ด้วยซ้ำ Leshrac มาระเบิดป้อมกลางเล่นอยู่นะครับเนี่ยวิ่งมาเผาด้วย Pulse Nova Diabolic Edict ระเบิดรัวๆนะครับ ทางนี้ Bane ตายอยู่ครับทีม Radiant ฮีโร่ครบ ห้า ตัว บุกต่อสิรออะไร Timbersaw โดนตันหน้าบ้านเลย Bloodseeker Atos จับต่ออีก Leshrac blink มาช่วยครับ และตันเข้าไป Split Earth โดนเต็มๆ เรียบร้อยนะ Timbersaw ตายนะ แล้วก็ ห้า ตัวทีม Radiant วิ่งกลับมาเลนกลางต่อเลย โอ้โหเกมนี้เล่นกันสามัคคีจะจัด skill จับโคตรเยอะนะครับ ทั้ง Chaos Knight ตันทั้ง Atos ทั้งโอ้โหใบ Skywrath Mage อะไรเงี้ย เคลียร์ creep วิ่งขึ้นบ้านเลยครับ และ Diabolic Edict ครับระเบิดป้อมอยู่ต่อ damage ป้อมดีจะจัดโอ้โหป้อม mid เลือดลดไวมากนะครับ Timbersaw buyback มาเลย Leshrac ครับอยากได้ป้อมน้ำหันไปตีหันไปตีได้ป้อมแล้ว แล้วโดนพายุยกอัดขึ้นไป แต่ตัวเองได้ Lotus Orb มาพอดีนะครับ Leshrac bzm กด Lotus Orb แล้วสวนเข้าไป Tiny โดนรวบมาตายไปเลยในฮิตเดียวนะครับ Chaos Knight นี่แบบลงโทษ move แบบนี้ดีมากนะครับ และ Enigma blink ไป Black Hole สามตัวคืออะไร Leshrac เผาเข้าไป เผาเข้าไปใส่ฟ้าผ่าตายสามไปเลยนะครับ Leshrac Enigma เป็นหนึ่งใน combo ที่กู๊ดมากนะโคตรแรงนะครับตายเกลี้ยงเลยครับทีมไว้ไปแล้วนะโอ้โห โอ้ลงโทษแบบเอาหนักจัดจากเกมสูสีอยู่จังหวะเดียว end เลยนะ โอ้โหอะไรจะโหดกว่าการ Enigma ดูดให้ Leshrac เผาอีกนะไม่มีแล้วนะครับ และ damage นี่มาจากทุกแหล่งนะสี่ skill นะ นี่ครับทีม Radiant ครับระเบิดป้อมแบบอย่างเร็วอะ Diabolic Edict Chaos Knight นะครับป้อม tier สี่หายเลย และเข้า Ancient เลยครับโอ้โหตอนแรกเกมนี้ดูเหมือนจะนานกว่านี้ แต่ว่านี่เพิ่ง สามสิบนาทีเอง เกมนี้จบแล้วนะครับ รุมตีจนแตกเลยครับแบบจริงจัง gaming มากนะครับ ชนะไปได้นะครับ และนี่คือ Leshrac โดย og bzm นะครับผม โอ้โห เอาใช้ได้เลยเกมนี้ และนี่ก็คือความเก่งของฮีโร่ตัวนี้ครับ Leshrac นะครับ เล่นโดย og bzm นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเก่งเร็วมากนะครับ เวลหกอ่ะก็ดูเก่งมากแล้วอ่ะตั้งแต่วิ่งเผา creep ด้วย Pulse Nova แล้วก็วิ่งไล่ระเบิดคนด้วย Diabolic Edict อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แค่วิ่งเข้าใส่อ่ะแค่เข้าประชิดได้เนี่ย ก็มีโอกาสได้ kill สูงมากแล้วนะครับ แน่นอนว่าถ้าโดนโดน damage เวทหรือโดนจับโดนสวนกลับมาเนี่ย ก็มีโอกาสตายคืนเหมือนกัน แต่ว่า Leshrac เนี่ยพอรวมกับทีมที่มันมีพลังใน timing ใกล้เคียงกัน ที่ทีมศัตรูเนี่ยสู้ไม่ได้เนี่ย ก็ชนะง่ายๆเลยนะ และเกมนี้เนี่ยเอาจริงก็สูสีมากช่วงนี้นะ แต่ fight เดียวครับ fight สุดท้ายนะครับ ที่ Bane เดินมาโดน Split Earth เฉี่ยวตายเลย <laughs> แล้ว Black Hole สวยจัดมาอะไรเงี้ย ก็ชนะไปเลยนะ คือ Leshrac เนี่ยก็เข้าได้ดีกับ support แนว Enigma ด้วย ด้วยความที่ Leshrac มันเก่งไวเนี่ย มันก็เลยสามารถวิ่งทำ space ต่างๆ เพื่อให้ Enigma ฟาร์มได้นั่นเองนะครับ เกมนี้เนี่ยก็เด่นมากนะทำ damage เยอะมากนะครับ แล้วก็รับ damage ก็เยอะอยู่เช่นกัน Chaos Knight ก็เนี่ยเป็นตัว meta อยู่แล้วนะครับ โอเคก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับก็นี่แหละจัดให้ตามผลโหวตนะครับอยากดูผู้เล่น โอ จี กันใช่ไหมได้เลยนะครับจัดให้อีกนะครับคลิปหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์มานะครับอยากดูยูรากิต่อเลยไหมหรืออยากไปดู carry ทีมอื่นบ้างนะครับอยากดู carry คนไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่หวังว่าเมื่อไหร่ patch หน้าจะมาสักทีว่าคลิปหน้าเป็น patch หน้าก็ดีนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะแล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ใครที่อยากเลี้ยงเลี้ยงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิวัฒนาการขั้นสูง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 โอ้ยเหมือนพูดยากจังวะโอ้โหอย่างชิลตี creep สองทีนะ deny creep ไป เอาใหม่เอาใหม่ ไปไล่อินิกมาข้างล่างเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่า bzm มีการเอาใหม่เอาใหม่ เอาไม่ใช่เราตัดออกของตัวเองเอาใหม่ดีกว่า พูดผิดเยอะเยอะจัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็พุ่งออกไปได้นะครับ ใช่ป่าวะ